เก็บผักเคลไปใส่ต้มมาม่าจ้า ไปพัดยังก็ได้เบิดส่วนทุกอย่างของเราพี่น้อง ต้นนี้ได้สองใบ ผักกำลังงามตัวพี่น้อง เด็ อันนี้อีกใบหนึ่ง สามใบพี่น้องสามใบ อยู่เบิ้งทั้งพูนอีกว่าต้นหอมก่อน ต้นหอมต้นหอมเด้ ต้นหอมอีกก่อน ต้นหอม ผักแอะแหละอยู่ เอ้ยต้นหอมบ่อ่อนต้นหอมบ่แข็งแรง เป็นอวบๆนะพี่น้อง ปล่อยไปกันพอแล้วเนาะ เบิ่งทางนั้นก็มีพี่น้องนาวเขาก็มี มานี่ทางนี้ก็มีผักเคล เด็ดผักเคลกัน <coughs> กินแบบประหยัดพี่น้องเอาไว้มือหน้าด้วยเนาะ ไป ผักเคลกำลังงาม ถึงน้ำหมอก ผักเคลเราถูกน้ำหมอกพี่น้อง ตะไคร้ ใบกะเพรา ดอกไม้ มะนาว นาวดก ต้นนั้นเขียวใบใหญ่พี่น้องกอก็ใหญ่ ใหญ่เบิด บ่ใครอยากเด็ดหลายพี่น้องให้เขาใหญ่ไปน้ำโซ่ใบไปน้ำ ให้ต้นโตๆไปเลยโซ่ใบไปเลย ต้นสวยเด้พี่น้องต้นใหญ่พร้อม จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะคลิปหน้าเจอกันไหมจ้า ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะ เก็บผักเคลใบหอม ปลูกไว้หลายอย่างอยู่พี่น้องขึ้นช่ายก็มีเดี๋ยวเอาขึ้นช่ายเก็บใบดู ปล่อยไว้กับแก่ซื้อได้พี่น้องเขาบ่ให้แก่เด้ขึ้นช่ายเด้ ขึ้นช่ายได้อยู่ใบเดียว นั่น เอาแค่นี้ก็พอแล้วพี่น้องอย่าไปเอาหลาย เอาพอกินเรามาเก็บทุกวันมันอยู่หน้าบ้านเราไง เนาะจบคลิปไปแค่นี้แหละจ้า สวัสดีค่ะ